เข้าไม่ได้ค่ะคุณโอ๊ยตายละ รับสักทีสิโอ๊ย
เธอเห็นสิมาลาเข้าออกบ้านหลังนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะคุณพันพิษ
มันจะเป็นไปได้ยังไง ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านไม่เห็นดูเหมือนจะเป็นที่ที่สิมาลาอยู่เลย ชื่อนามสกุลเจ้าของบ้านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิมาลา เธอแน่ใจนะว่าเราไม่ได้เข้าบ้านผิด
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ
เฮ้ย งั้นเธอก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปให้ได้ทุกมุม
ได้ค่ะ
คุณคะ นี่ คุณจะเข้ามาเดินดูตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้นะคะ อีกแล้วอะไรเนี่ย คุณคะ
<laughs> นี่ไง นี่ไง ใช่ที่นี่แน่ๆ
คุณคะถ้าคุณดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยดิฉัน เชิญคุณกลับได้แล้วค่ะ
บ้านนี้มีใครอยู่บ้าง
ไม่มีคนอยู่มานานแล้วค่ะฉันก็แค่รับจ้างเขาดูแลบ้านเฉยๆอะค่ะ
นานแค่ไหนละ ที่บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่
หลายปีแล้วค่ะ
แน่ใจเหรอป้า ฉันเคยเห็นคนที่เหมือนเป็นเจ้าของบ้านเข้าออกบ้านนี้อยู่บ่อยๆนะ
คุณไปเห็นใครอะคะ ไม่มีหรอกค่ะไม่มีมานานละ กลับเถอะค่ะกลับได้แล้วเดี๋ยวฉันไปส่ง ขยันเดินจังเลย คุณคะ
บ้านหลังนั้นของใคร
เออ เป็นบ้านหลังเล็กๆเก่าๆหลังหนึ่งที่เจ้าของบ้านให้พวกเราอยู่อะค่ะมันไม่น่าสนใจตรงไหนหรอกค่ะคุณเสียเวลาคุณเปล่าๆกลับเถอะค่ะ คุณคะ คุณ คุณ คุณคะ โอ้ยเข้าไปทำไมเนี่ยคุณคะ โอ้ยคุณคะคุณ ในนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นละค่ะ
นี่ เธออยู่ที่บ้านนี้กับสามีของเธอสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ เจ้าของบ้านให้เราพักที่บ้านหลังนี้
แล้วมีใครเข้าออกที่นี่นอกจากเธอกับสามีไหม
ก็ มีฉันมีสามีแล้วก็ลูกๆ ฉันว่าพวกคุณกลับได้แล้วล่ะค่ะถ้าเกิดคุณจะซื้อบ้านเนี่ยก็ติดต่อเจ้าของบ้านมา เชิญค่ะเดี๋ยวฉันไปส่ง
คุณจำได้ไหมคะที่คุณพันพิษเคยบอกสิว่าให้สิหารองเท้าคู่อื่นที่เหมาะสมนะคะ คุณสุรสิทธิ์เขาตัดรองเท้าคู่นี้ให้สิเป็นพิเศษเลยนะคะ และที่สำคัญคือมีคู่เดียวในโลกด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สิชอบมากเลย รองเท้าจากโรงงานของคุณพันพิษเนี่ย เหมาะกับสิมากจริงๆ
คุณอย่าอย่าไม่ยุ่งเข้าของพวกนี้นะ กลับได้แล้วค่ะเดี๋ยวฉันไปส่ง
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที